สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเด้อต่อจากคลิปที่แล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเก็บเห็ดเหลืองได้เกือบเต็มตะกร้าอยู่พี่น้อง เกือบเต็มตะกร้าน้อยอยู่เราก็เลยมาต่ออีกสักหนึ่งคลิปเนาะกลัวคลิปที่แล้วมันจะยาว เดี๋ยวก็มาดูกันค่ะว่าคลิปนี้จะหมานไหม เจอแล้วค่ะพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่ในตีนเขาทิวเดียวกันก็คลิปที่แล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋าคนไหนยังไม่ได้เข้าไปชมคลิปที่แล้วก็ฝากเข้าไปชมด้วยเด้อ เห็นไหมอุ๊ยพี่น้อง ไม่ใช่เห็นเฉพาะตรงนี้ นู่นนะพี่น้องในตะลุกนู่น ในตะลุกนู่นก็มี ในตะลุกนู่นก็มีแล้วก็ในหลืบนี่ก็มีพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว อะไรจะป่านนั้นหมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว เอาก่อนเด้อ อุ้ย สองดอกพี่น้องไม่ใช่ดอกเดียว โอ้ยเปื่อยหมด หักหมดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอามาตรงนี้เด้อ อย่าว่าโชว์ดอกเฮ็ดเด้อลากมาเอาเอา เอาเฮ็ดบังกล้องไว้เพราะว่าเวลาเราหมุนตัวน่ะยายจะชอบเอาเฮ็ดบังกล้องไว้เด้อพี่น้อง ไม่ใช่ไม่งั้นมันจะวูบวาบวูบวาบเห็นแต่อย่าแล้วมันจะเวียนหนา เดี๋ยวจะ อย่าเข้าใจผิดยายยายชอบโชว์แต่ดอกเฮ็ดไม่ใช่เด้อพี่น้อง บางทีอะเวลาหมุนกล้องไปหาอีกดอกอื่นเราจะเอา ยายจะใช้วิธีเอา เอาเฮ็ดบังกล้องไว้แล้วทีนี้มันจะทำให้พี่น้องไม่เวียนหนา งามอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าไม่นั่นมันจะเวียนหนาเด้พี่น้องหันบวบบวบแล้วก็เวียนหนา มาเก็บน้ำกัดพี่น้องเอ้ย นะงามเลย อุ้ยเสียดาย เอากระตามาหน่อยนี่เดี๋ยว ถ้ามันเต็มยายก็เอาใส่ถุงพี่น้องเพราะว่าถุงยายเอามาอยู่อย่าว่ายายเก็บเพชรสกปรกเด้อยายไม่มีแปงกับเขาพี่น้อง ค่าลืมไม่ใช่อะไรดอกไปตลาดเมื่อวานนี่ไปเมืองเมื่อวานนี่ก็ลืมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรากที่ตัดนี่ก็ไม่ทิ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายฝังไว้อีก เอาเอากระตาวางพิษน่ะจะวางมาสายมือเนาะพี่น้องเนาะจะได้วางทางนี้เลย ขอโทษขออภัย มือใหม่ฮัดครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเด้อ จกตรงนี้ว่าที่เช็ดมือจักหน่อยจกไปเจอเห็ดพี่น้อง ฮักโคโลเลย เก็บตรงนี้เซ็ตเงือบหน้าขึ้นพี่น้องดูดูข้างหน้ายายสน นู่นมาเด้อพี่น้องเอ๋ยยายสนหมานเหรอเด้อ คุณตาหายเงียบไปเลยจักหมานไม่หมานไม่เห็นโทรหาเลยนี่ แต่ว่าได้ที่ตักเบอรี่ไปอยู่พี่น้อง อุ๊ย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  อ่อนซ้อนพี่น้อง เนี่ยงามๆเลย แล้วก็นู่นอีก ดูจักนิดก็เนาะพี่น้องเนาะค่อยนั่งเก็บ นู่นอีกพี่น้อง เราเก็บเอาตรงนี้ก่อน แต่เก็บไปตัดลากไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เออแบบนี้ไหมจะได้ใส่สองมือ ดินเขาชุ่มเขาชื้นจนพี่น้องเขาบอกว่าเห็ดผึ่งมันจะไม่ขึ้นยายยังไม่เชื่อดอกยายยังไม่เชื่อ เพราะว่าช่วงอากาศมันร้อนๆนะ เห็ดผึ่งมันไม่ขึ้นเห็ดผึ่งมันจะขึ้นอากาศแบบนี้แหละ อากาศหนาวๆแบบนี้แล้วทีนี้ถ้าฝนเทลงมาทั่วยายยังมีหวังอยู่ทำไมถึงบอกว่ายายถึงมีหวัง เพราะว่าปีนี้หิมะมันละลายช้า จะไปเอาดอกมันอีก ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง มาทางนี้อีกพี่น้อง มาเด้อพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาลูกๆหลานๆเก็บกับยายสนวันนี้ เอาลากถุงไป มองหาตีนเขาอีกพี่น้องว่ามีไหมตามตีนเขาเนี่ย เห็นอีกแล้วนี่ นู่นค่ะ อุ๊ยตะกร้าจะควมนู่นอีกพี่น้อง เดี๋ยวยื้อเอานู่นก่อน ใต้ขอนไม้นู่น อุ้ยดอกหญ้าใหญ่ ดอกเบลอเลย ค่อยไปเอาแป้งปัดอยู่บ้านพี่น้อง ยายไม่มีแป้ง ยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยเด้อพี่ๆน้องๆจ๋า พี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่ หรือว่าเข้ามาเป็นประจำยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจเด้อค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆว่ามันเป็นเห็ดอะไร เห็นเหลืองๆละแบมอยู่นั่น อุ้ยใช่พี่น้อง อุ้ยเต็มไปหมดเลย พี่น้องใช่อยู่ใช่อยู่ ว้าว พี่น้องจ้า โอ้ยไม่เสีย ไม่เสียเที่ยวเดินเลาะตีนเขาเนาะพี่น้องเนาะ นู่นน่ะเต็มไปหมด เห็นไหมคะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะดูนิดนึงอย่ารำคาญยายเด้อพี่น้องยายก็อยากอวด แต่ก็อยากอวดพี่น้องเอ้ย นู่นน่ะเต็มไปหมด อ้าวคุณตาก็โทรเขารับโทรศัพท์ตาก่อนแป๊บนึง ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีอยู่ใต้ใบไม้เก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ว่าแบตเตอรี่เราจะหมด ยายขอเก็บก่อนแหละเดี๋ยวแบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดก่อน ว่าจะออกมาแป๊บเดียว อุ้ยงามแท้พี่น้องเอ้ยตำกำเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้อง น่ะงามๆเลยหนูน่ะ อย่างงามพี่น้องจ๋า ดูถั่วกีบเขา อุ้ย อ่อนซ้อน ยายไม่ได้เอาแบตสำรองมา ว่าจะออกมาแป๊บเดียวไงมาเจอเห็ดพี่น้องเอ้ยเป็นดงเป็นดอนอยู่ นี่นะดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยเดี๋ยวจกเอาทั้งนั้นก่อน เมื่อกี้คุณตาโทรคุณตาบอกว่าฉันไม่เห็นเจอเห็ดเลยแม่นแล้วไปเดินบนเขานั่นพี่น้อง ยายเดินตีนเขา อู้อู้อู้จะเหยียบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเวียนหน้าเด้อ ถอยหลังก่อน สารวันถอยหลังก่อนมันอยู่ตีนเขา ยายขอถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวยายจะลื่นตกพี่น้อง หมานเด้อพี่น้องลูกหลานเอ้ยมาเก็บไปยายเด้อวันนี้เด้อ ยายสนหมานเห็ดเหลืองตั้งใจมาหาเห็ดเหลืองมาก็เลยหมานเห็ดเหลืองพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกตรงนี้ก่อนอุ้ยให้เข้าไว้เป็นปีหน้าเถอะ เป็นเชื้อปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน คุณนะ หลายอยู่พี่น้อง อืม มันเก็บยากมันเป็นตีนเขายายกันเลย อ้าวคุณตานี่ก็จะโทษอะไรนักหนาคิดถึงหลายละมั้งพี่น้องเอ้ยรับคุณตาอีกก่อนเด้อ คุณตาโทรมาเขามาหายายไม่ถูกพี่น้อง บอกไม่ต้องมาดอกเดี๋ยวยาย รอพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่รอ เดี๋ยวแบตเตอรี่จะหมดก่อน ดูตัวดอกนี่ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ๋ย ว้าว <laughs> เห็ดอะไรดอกใหญ่แท้ รู้เถอะพี่น้องเห็ดเหลืองนี่นี่น่ะ เห็ดเหลืองฝรั่งพี่น้องมันก็เลยใหญ่ ดอกใหญ่มาก อันนี้เละแล้วก็ให้เขาอยู่แถวแถวนี่แหละ สุกไว้ก่อน จะได้งอกปีหน้า อุ้ย มันเลยพี่น้องเอ๋ย อ๋ออ๋อยุงอุ้ยขอโทษโดนโทรศัพท์ ยุงกัดหู น่ะ มันเป็นตีนเขาแล้วน้ำมันไหลตกพี่น้องมันก็เลยมีเห็ดให้เก็บ โอ้โหย ดอกใหญ่แท้ อีพ่ออีแม่เอ้ยเห็ดเหลืองนะนี่นะ ขนาดเห็ดเหลืองนะนี่ ก็เป็นเห็ดผึ่งที่ขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ กองไว้ก่อน งัดตรงนี้อีกก่อนพี่น้อง ดูเถอะก็ขึ้นไม่ได้กับพวกนั้น จกเอาเมดนี่แหละพี่น้อง กินได้ไม่ได้ก็จกเอามาก่อน อันไหนได้เราก็เอาค่อยเอา อัน ต่างชาติเขาเห็นเขาคือที่ว่าเอ็นเก็บเห็ดสกปรกเนาะพี่น้องไม่ใช่ไอ้ดอกงัดขึ้นมาจะเอามาฝังไว้อีกคือเก่าแหละ ได้สองกล่องพี่น้องเดี๋ยวตามตัดขาเห็ดก่อนเด้อ ไปเอา อันนั้นก่อน ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่ๆน้องๆจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเราเก็บเห็ดเต็มตะกร้า นี่เดี๋ยวก็ รอชมต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาใหม่อีกพรุ่งนี้ รู้แล้วว่าแหล่งเห็ดอยู่ตรงไหนอีที่นี่ยายก็จะออกทุกวันเลยพี่น้องหนาวก็บ่ย่านดอก ถ้าอยู่นี่กลัวหนาวแล้วก็ ไม่ต้องออกไปไหนเลยพี่น้องเพราะว่าคุณตาบอกว่าหนาวก็ต้องออกเธอจะได้ชิน อยู่ยี่สิบปีเราก็ยังไม่ชินดอกพี่น้องไอ้ความหนาวนี่น่ะ งามไหมพี่น้องจ๊ะ วันนี้ยายหมานเด้อ ช้าหน่อยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หนึ่งมันเดินยากมันหยามอดมันลุบด้วยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันกลัวหกล้มด้วยพี่น้อง เราเดินเร็วก็กล้องก็จะสายวืบวาบวืบวาบไปอ้าว มันเป็นตีนเขาพี่น้องก็เลยกองไว้ก่อน ขอโทษขออภัยเด้อ ยายไม่มีแปลงจริงๆพี่น้อง เดี๋ยวต้องฝากใครซื้อแหละน้องก็ไปทำงานในเมืองต้องฝากเขาซื้อมา ยายไปยายก็ลืมแม้ ตั้งใจจะไปเอาอยู่ไปซื้อ ยังไงลืมป๊าดดอกนี่เต็มจอบเลยพี่น้องเอ้ย ดูเถอะ อ้วแทะงามแทะ มันอยู่ตีนเขาเด้อพี่น้องเอ้ยตะกร้ามันก็เลยตะแคง อันนี้เดี๋ยวจะฝังไว้กับคืนไม่เอาไป อันไหนไม่เอาไปก็จะฝังไว้กับคืนพี่น้อง อุ้ย แบตยาย จอดำแล้วพี่น้องเอ๋ย แบตเตอรี่จะหมดแล้วค่ะ ได้เต็มตะกร้าพอดีแบตเตอรี่ก็หมด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มืดพี่น้อง <laughs> แบตเตอรี่ก็หมดเฮ็ดก็หลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนวันนี้ทำไมถึงบอกว่าขอเข้าบ้านก่อนตะกร้าน้อยก็เต็มถามว่าเอาถุงมาไหมเอาถุงมาอยู่แต่ว่าไม่ได้เอาแบตเตอรี่สำรองมาพี่น้อง คลิปนี้ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเด้อพี่ๆน้องๆเผื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวยายสนมาเก็บอีกค่ะ คลิปนี้ <laughs> เข้าบ้านก่อนพี่น้องแบตเตอรี่หมด <laughs> โอ้ไม่ได้ยินเสียงยายสนหัวหัวให้ฟังก่อนพี่น้องเอ้ยทุกคลิปทุกคลิปยายสนน่ะทุกวิดีโอทุกวันที่ว่าเข้าป่ายายจะเอาแบตเตอรี่สำรองมานำแต่วันนี้น่ะก็เลยว่าเออกะไปเลาะดูก่อนนึกว่าแต่จะไม่มีเห็ดพี่น้องยังไงมีเห็ดพี่น้องเอ้ยอืมนั่นแหละก็เจอกันคลิปหน้าเด้อกราบขอบพระคุณมากๆพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวมันดำจอดำแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเดินคุยออกไปจากนิดนึงเนาะเผื่อ เผื่อมันยังถ่ายทำได้อยู่ เย่เย่เย่พี่น้องจ๋าดีใจเห็นไหมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่น้องเห็นไหมอ้าวชี้มือไม่ถูกเอาเอาเอากะไม่ถูก <laughs> พี่น้องเอ้ยดูเถอะอยู่ข้างหลังยายสนนี่น่ะ ยายสนเจอแล้วเจอทองอยู่ในป่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาเก็บน้ำกันเด้อ ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ที่เราไปเก็บเห็ดมา เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวยายสนออกไปเก็บอีกค่ะเดี๋ยวเราทำความสะอาดเห็ดอันนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวยายคั่วเห็ดอันนี้ แช่ฟิตไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าอีกในคลิปหน้าด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อวานตอนที่ยายสนออกมาจากป่าค่ะพี่ๆน้องๆ เห็ดเต็มเพียบเลย ได้อยู่หรอกจักสามตะกร้าอันเล็กที่ว่ายายสน เก็บมาว่า คลิปนี้นะคะ เพราะว่ายายสนเห็นเพียบเลยแบตเตอรี่เราหมดก่อนเมื่อวานเราเอามาไม่ได้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ป่าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะกราบขอบพระคุณทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ